ต้องการจะหาอะไร เห็นไหมมันค้นหามาให้เลย สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน Google Chrome ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ปกติเราต้องการจะค้นหา ข้อมูลอะไรต่างๆใน Google Chrome นะหรือว่าเข้าทางเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่ Google Chrome แบบนี้ได้นะฮะสมมุติเราต้องการจะหาคอร์ดเพลงเนี่ยเราก็จะทำการกดเข้าไปแล้วเราก็จะทำการพิมพ์นะสมมุติเราต้องการจะค้นหาคอร์ด เพลง รออ่ะแบบนี้นะครับ รอย ยิ้ม นัก สู้นะสมมุติเราต้องการจะค้นหาคอร์ดแล้วก็ ค้นหาแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นคอร์ดมาอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการปกติที่เราใช้ค้นหาใน Google กันก็คือพิมพ์นะครับแต่วันนี้นะครับใน Google Chrome มันมีฟังก์ชันใหม่ตัวนี้ขึ้นมานะเห็นไหม ตัว G ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องพิมพ์แล้วนะครับสมมุติว่า ผมจะค้นหาเพลง คอร์ดเพลงจักรยานสีแดงใน Google นะครับให้เรากดตรงนี้เข้าไปเลยนี่ตรงตัว G เนี่ยนะฮะ มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหม ให้เราเขียนไปเลยนะครับต้องการจะหาอะไร เห็นไหมมันค้นหามาให้เลย ง่ายไหมเออมันน่าเล่นดีนะ เป็นไง สุดยอดไหม ไม่ต้องพิมพ์ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาแนะนำแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัว G ตัวนี้ขึ้นมานะครับในแอปพลิเคชัน Google Chrome เนี่ย มันมีวิธีตั้งค่านะครับเราให้เข้าไปที่นี่ครับแถบขีดตรงนี้นะครับโอ้โหเล็บผมดำว่ะเฮ้ย พอดีไปซ่อมมอไซค์มาเล็บดำขออภัยด้วยนะครับก็คือ ไปเปลี่ยนโซ่มอไซค์มานะครับก็คืออ่ะดูตรงนี้แล้วกันอย่าไปดูเล็บนะฮะให้ดูในอันนี้แล้วกันนะครับเข้าไปที่ขีดสามขีดนะครับก็คือเมนูตรงนี้กดเข้าไปนะครับมันก็จะมีการตั้งค่านะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะ แล้วก็ดูนะครับคำว่าเขียนแล้วเจอเลยตรงนี้นะครับ ปกติถ้าเราไม่ตั้งค่าอะไรเนี่ยมันจะปิดใช้งานอยู่ นะนี่ปิดใช้งานไปการตั้งค่า นะครับแล้วก็เข้าไปที่เปิดการใช้งานตรงนี้นะครับพอเปิดการใช้งานแล้วก็กด บันทึก ตกลง นะครับมันก็จะมีตัว G ตรงนี้ขึ้นมานะครับเวลาเราต้องการจะค้นหาอะไรเนี่ยเราสามารถเขียนได้เลยไม่ต้องเข้าไปในจิ้มก็ได้นะเขียนได้เลยนะสมมุติเราต้องการหาคำว่างูเรากดตัว G ตัวนี้ทีนึงนะครับเราเขียนเลยงู นี่เห็นไหมมันจะค้นหาให้เราเลยนะครับ ง่ายไหม <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคลิกหนึ่งนะครับในการใช้งาน แอปพลิเคชัน Chrome ในโทรศัพท์มือถือในระบบ Android นะครับโอเคถ้าชื่นชอบคลิปยังไงนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับถ้ามีสาระเทคนิคดีๆก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันก่อนเป็นที่แรกเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ